ดีชวนคุณผู้ชมทุกท่านมาสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมด้านอาหารในโครงการ1จังหวัดเชิดชูเมนูถิ่นที่จังหวัดตรังนะคะพาไปดูการทำขนมไหว้พระจันทร์เขาหยกนะไหนๆก็ใกล้ถึงเทศกาลไหว้พระจันทร์ในวันที่ 29 กันยายนนี้แล้วนะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าที่เด็ดของสูตรนี้อยู่ที่อะไร มาแล้วคุณผู้ชมค่ะถือเป็นขนมไหว้พระจันทร์ไส้ไม่เหมือนใครคุณผู้ชม สำหรับขนมไหว้พระจันทร์เขาหยกนะแป้งมันจะอร่อยลงตัวแล้วมันจะหอมเครื่องเทศขึ้นมาเลยมันมีความนุ่มของหมูแล้วก็เผือกความกรุบของเห็ดหอมโอ้โหเป็นอะไรที่มันเข้ากันลงตัวสุดๆไปเลยนะและนี่ก็เป็นฝีมือของเชฟเมืองตรังแห่งห้องอาหารลูกลมกะช่องฮิลเต็นท์รีสอร์ทจังหวัดตรังค่ะขั้นตอนการทำขนมไหว้พระจันทร์ไส้เขาหยกเขาก็เริ่มจากการหั่นวัตถุดิบหมู3ชั้น มีเผือกเห็ดหอมหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเตรียมเอาไว้ก่อนยัดใส่เข้าไปในแป้งเค้กที่ผสมกับแป้งข้าวเบายอดม่วงแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆปั้นเป็นลูกกลมๆเสร็จแล้วก็นำไปอบ 20 นาทีเท่านี้เราก็จะได้ขนมไหว้พระจันทร์ไส้เขาหยกแล้วส่วนราคาก็ขายกล่องละ 284 บาทมีทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันค่ะ เราไปเจอคุณจิรวัฒน์นะคะเป็นผู้บริหารรีสอร์ทกาช่องฮิลที่ตรังเนี่ยก็บอกว่าทางรีสอร์ทเนี่ยได้ทำขนมไหว้พระจันทร์ไส้เขาหยกขึ้นมาค่ะเขาต้องการนำเสนอเมนูข้าวหยกที่เป็นอาหารพื้นถิ่นของจังหวัดตรังนะที่เพิ่งได้รับการคัดเลือกนะคะในโครงการ1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นจังหวัดตรังด้วยการนำมาทำเป็นไส้ของขนมไหว้พระจันทร์จากการทำแล้วก็ชิมแล้วปรากฏว่าขนมไหว้พระจันทร์ไส้เขาหยกมันเป็นอะไรที่มันอร่อยนัวมากๆเลยกระแสตอบรับมันก็ดีมากๆค่ะเพิ่งเปิดให้สั่งจองไม่นานคุณผู้ชมแต่ว่าลูกค้าเนี่ยโอ้โหออเดอร์เข้ามาล้นๆเลยตอนนี้ทำกันแทบไม่ทันแล้วเห็นแบบนี้ใครสนใจลิ้มลองนะไปสั่งจองหรือว่าชิมกันได้เลยที่กะช่องฮิลเต็นท์รีสอร์ทอำเภอนาโยงจังหวัดตรังค่ะ
จากการเคี่ยวเสร็จแล้วเนี่ยเราจะนำเหล่านี้เนี่ย ไปจัดเรียงในตัว
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ